สวัสดีครับ ผมนายธีรภัทร์ สุนารักษ์นะครับ ก็ยังมีหอประชุมโรงเรียน
สวัสดีครับกับผมนายธนพลสมมุติ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักเกี่ยวกับโรงเรียนวรราชวิทยาฝ่ายมัธยมศึกษานะครับ โดยโรงเรียนวรราชวิทยาฝ่ายมัธยมศึกษานั้น จะมีตัวอาคารทั้งหมด สาม อาคาร ซึ่งอาคารแรกซึ่งจะเป็นอาคารที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ชื่อว่าอาคารดอกคูณนะครับ
ต้องส่งบทให้คนต่อไป
โดยอาคารแรกที่เราจะมาทำการแนะนำในวันนี้ก็คืออาคารที่มีชื่อว่าอาคารดอกคูณนะครับ อาคารดอกคูณนั้นจะเป็นอาคารของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษามปลายทั้งหมดเลยนะครับ โดยจะมีตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก นะครับ นอกจากนี้ในอาคารนี้ยังจะมีห้องพยาบาลเพื่อปฐมพยาบาลนักเรียนที่มีสุขภาพไม่ดีป่วย หรือได้บาดแผลจากการหกล้มในการเล่นกีฬาในโรงเรียนนะครับ และห้องสุดท้ายก็จะเป็นห้องประชุมที่ใช้สำหรับในการประชุมของครูหรือการประชาสัมพันธ์ของนักเรียนนะครับผม
สวัสดีครับ ผมนายอัสนี พินิจรัมย์ และอาคารถัดไปนี้ก็คืออาคารชมโค โดยอาคารนี้จะมีชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและปีที่สอง และยังมีห้องฟิสิกส์เคมี ชีวะ ซาวแลบและคอมพิวเตอร์นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรภัทร์ สุนารักษ์นะครับ ก็ยังมีหอประชุมโรงเรียน ซึ่งเป็นที่ที่ใช้จัดกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียน เช่น กิจกรรมวันสุนทรภู่ และนอกจากนี้ก็ยังมีห้องเก็บอุปกรณ์กีฬา ห้องเก็บอุปกรณ์ดนตรี และก็ยังมีห้องดนตรี ซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้ให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับดนตรี และก็ยังเป็นสถานที่ที่ใช้ในการฝึกซ้อม เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการเล่นดนตรีที่ดีขึ้น
สวัสดีครับ ผมนายธนโชติ ศาลางาม และนี่คืออาคารสุดท้าย อาคารนาฏศิลป์ เป็นอาคารสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และมีห้องนาฏศิลป์ ซึ่งเป็นที่สอนให้ความรู้เกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทย และเป็นที่ซ้อมรำของวงโปงลางวรราชวิทยาครับ
กรรมของกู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  เกิดมาเป็นคนเหมือนกันบางก็ยาวบางก็สั้นบางก็อันน่าดู มีหน้ามีปากมีหูที่จมูกมีรูมีหูอยู่ข้างละอัน แต่มันน่ะกลุ้มใจเสียจริงดูผู้หญิงทำไมไม่ยักเหมือนกัน เมียคนอื่นสวยหมดทั้งนั้น แต่เมียของฉันทำไมมันไม่น่าดู
นายธนโชติสางาม
กรรมของกู กรรมของกู
โอเคครับ
กรรมของกูกรรมของกู
เริ่ม เริ่มจริงก่อน
กรรมของกู กรรมของกู
สวัสดีครับ
กรรมของกู กรรมของกู
พูดมาเรื่อยๆเลย
สวัสดีครับ ผมนายธีรภัทร์ สุนารักษ์